มันไม่ฟังไปที่ฝั่งสี มีกี่ สอง สาม สี่ ห้า หก สามคน อยากอยู่ก็ไปเล่นตรงกลาง ใต้ก็ได้ สี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาตามเลย ทางออก ประมาณนี้นะ ที่ก็เดินมา ขยับมา ขยับมา โอเค จะไปอีก ไม่ต้องมาหมด มาแค่มีตามาคนเดียว โอเค ประมาณนี้ พยายามปิดเป็นเซต แล้วเอาต้องเซตกลับ สีขาว สีขาว 20% เดินเอา สีขาวเดินเอา เซตกลับมา หยุด มันปิดนี้ไป โอเค ประมาณนี้ นี่จะจับ ตั้งไป ปล่อยไป ปกติผมก็มีที่เขาเรียก เขาขยับแค่ กลับไปก่อนกลับไปก่อนอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคช้าหยุด อันนี้ ให้บอลที่ อะไรนะออโต้ พยายามปิด มาพยายามยืน เวลา มา บอลมานี้แล้วพยายามเห็นบอลเห็นคนอะไรเงี้ย โอเค ทำเกมปกติ โอเค 50% เรากลับไปที่บล็อกก่อน รอสัญญาณนะรอสัญญาณ โอเค โอเคบอลเดินทางเลยนะ หาไว้หน่อยโอม ระวัง โอเค ปกติ50% สีขาวตัดบอลได้ยิงประตูเลยนะประตูใหญ่ สีแดงยิงสองประตูเล็ก เติมด้วยโอมโอม ตำแหน่งก่อน สีแดงไม่เก็บเลยสีแดง จัดบอลได้ทำไงดูด้วย อย่าลืมเชฟอย่าลืมเชฟอย่าลืมเชฟ โอเคกลับมาใหม่ที่เดิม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  อยู่ที่เดิมเมื่อกี้เรามีใคร โอ้ อยู่กับที่อยู่ที่บอลที่เดิม เปลี่ยนเกมรับ บอลได้เมื่อกี้บอลที่ใครที่อยู่ ที่มา เมื่อกี้รับบอล ลืมเป้าหมาย ไปละ หรือว่าจะ อยู่ก็ได้ กลับมาใหม่ มี ด้วย มันให้ดู ช้าๆแรกสองปูนขึ้นไปด้วยสองกัน โอ้ แล้วบอลที่ ไม่ กลับมาก่อนกลับมาก่อน โอเคที่เดิมคนที่โอมพาบอลไปกี้ช้าๆ ช้าๆแล้ว ชินโจ อยู่ขึ้นมา คิมล้ำหน้าถามอีก แต่ไป ลูก โอมกิน จะจอ ใส่แล้ว ทิ้ง กลับไปที่ มันได้ กลับมา แล้วปกติเลยช้าๆ บอลที่ปุ่น เยี่ยมครับแทงเข้าหาจี้เข้าหา คิมอย่ามาลอยคิม ยิงประตู โอเค ของบอลเดี๋ยวแน่นหน่อยอยู่ใจเย็นเสียบอลง่าย เยี่ยมอยู่ โอ้ย ช้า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 กลับมาด้วยกลับมาด้วย โอมพยายามอย่าวิ่งอ้อมเนี่ยวิ่งตัดตรงเข้าไปเลย เกมรับด้วยดูไงตำแหน่งตรงไหนโอมโอม โอเคครับตัดบอลได้ทำไงแบ็คขวา เดินเลยขาวเดินเลยยิงประตูยิงประตู โอมไปสิ โอมไปนู่นดิไปดิ โอ้เน้นหน่อยปึ๊บ โอเคบอลมาที่โอทีนึง ให้ยูก็ได้บอลที่ยูโอมาปึ๊บกลับมาที่เดิมแล้วลูกเดียวมาโอมาอยู่ตำแหน่งนี่ ช้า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  เซนเตอร์เดินขึ้นมาหน่อย ช้าช้า จับบอลก่อน เลือกลูกเลียดได้ไหมเน้นหน่อยทีมอ่ะ โอเคแบบนี้เข้าใจไหม โอเค โอเคบอลที่ยูอีกลูกหนึ่งขออีกทีหนึ่ง บอลให้ยูบอลให้ยู แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้โอมา ปุนดีบเข้าหน่อย เอาบอลลงแต่เข้าหาจี้เข้าหาได้จี้เข้าหาจี้เข้าหา ใจเย็นไอ้คิมเดี๋ยวเพิ่งมาเลยคิมเดี๋ยวเพิ่งมา ไอ้โอม เข้าใจว่าลูกเลียดลูกเลียดลูกเลียดเตะไม่ได้ เดี๋ยวเพิ่งมาเดี๋ยวเพิ่งมา บอลไปที่ยู เข้าใจไหมเข้าใจไหม ฮะ ปึ๊บบอลที่ยูจับแล้วก็ แปะเข้าไปจี้เข้าหาก่อนไม่ต้องรีบแล้วก็ปาดลูกเลียดไอ้คิมจินโจรอก่อนอย่าเพิ่งมา ฟังด้วยฟังด้วย โอเค โอเคกินน้ำ ลูกเลียดก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปเปิดลูกโด่งบางทีเพื่อนมาไม่ทันดูเสาแรกทีมมาเสาแรกตลอด เก็บมัดขาวให้พี่หน่อยปกติเลยเกมปกติยิงประตูเลยไป ไปครับยืนตำแหน่งเลย ตัวเร็วที่ประตูเลยเล่นเลยเร็ว โอเคบอลที่ประตูบอลที่ประตูประตู ดูลูกแข็งๆหน่อยลูกบอล
เปลี่ยนผมไปหาซันนี่เขาจะคุยด้วย เปลี่ยนใคร
ได้เอาเปลี่ยนใครก็ได้
ใครเล่นแบ็คซ้ายไหม
ใครก็ได้คนหนึ่งนะ แล้วต้องเลิกกี่โมงเพราะว่าเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะมืดมันจะมืดไหม
เล่นแบ็คกี่โมง
6:04
นี่แหละพี่แบ็คซ้ายเข้าทุ่มหนึ่งอะได้อยู่ครับ
เสร็จอันนี้ก็เหลืออีกอันต้องเป็นวัน พรุ่งนี้ ได้ไหมเนาะ
ใช่แต่การลองไปดู
ก็เดี๋ยวหมดอันนี้จะเป็นพรุ่งนี้เหลืออีกแค่ อันนี้อันเดียวแล้วก็พรุ่งนี้อีกอันหนึ่ง พรุ่งนี้อีกอันหนึ่งก็โอเค เล่นเกมปกติเลยนะ สีขาวเดินขึ้นมาหน่อยกลางอยู่ เดี๋ยวขึ้นอีกอยู่อีก ฝั่งสีขาวตัดได้เล่นเกมลุกปกติ เอฟ ทุ่มมาเลยทุ่มมาเลยสีขาวทุ่มมาเลย สีแดงยิงประตูเล็ก2ประตูนะสีแดง ปึ๊บตับบอลได้ทำไงอยู่ปูน ปึ๊บเข้าไปร่วมเล่นก่อนโอเคเยี่ยม โอเคลึกไปดีแล้วกลับมากลับมา ปึ๊บ ขอคนหนึ่งไปแทนคนหนึ่ง เซนเตอร์ใช่ไหม ผมมีเสื้อแดงไหมเสื้อแดง ยืมเสื้อแดงคนหนึ่ง
ได้แล้วให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนเยอะเยอะ ได้หลังไม่ได้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เยี่ยมดีมาก ขอ ลูกเดียวเลยลูกเดียวจบเลยลูกเดียว ยืนเชฟดีสีขาว สีแดงตำแหน่งให้หน่อย สีแดงตำแหน่งให้หน่อย ตัดบอลได้ทำไงคิม จีโอหาได้ไหมแต่เขาหาทำเร็ว แต่เขาอีก เกมรับด้วย ปึ๊บโอเค ตูเล่นมาเลย สีขาวยืนเชฟให้หน่อย ขอลูกเดียวลูกเดียวจบเลยลูกเดียว ปึ๊บโอเค ไปอีกทีนึงรอเพื่อนไปอีกทีนึงโอมไปอีกทีนึงโอเคข้างในโอมระวัง อย่ายากอยู่ อย่าลืมเป้าหมายฝั่งไหน ปึ๊บทำเร็วๆลูกเดียว ปึ๊บ โหลึกเกินไป โอเค บอลกลับไปที่ยูใหม่แล้ว โอมยืนให้พื้นที่ให้ได้เปรียบหน่อยดูยืนพื้นที่ตรงไหนที่เราจะได้เปรียบเมื่อกี้เรายืนนี้เราไปไม่ทันเดี๋ยวบอลไปที่ยู บอลที่โบนัสก็ได้ สีแดงเดินขึ้นมาหน่อย เมืองทองเดินไปหาปุน ออโต้เดินขึ้นไปหลบขึ้นไปอีก ออโต้เนี่ยตรงนี้มันมีพื้นที่อ่ะ การขึ้นมาอีก ฝั่งซ้ายเข้ามาอีก บอลให้ โอเคแทงมาเยี่ยมนั่นแหละแต่เข้าหาทำเลยนะ ยิงประตู ยิงประตูยิงประตู โอเค เอ้ยกลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่ บอลไปที่โบนัส อันนี้เล่นเลยนะลูกเดียวเข้าจบเลยเดี๋ยวยืนพื้นที่เขามีอีกโอมดูด้วยดิมันยืนตรงไหนพื้นที่มันได้เปรียบไหมตรงเนี้ย ได้ไหมมันไกลพอเพื่อนได้บอลวิ่งไม่ทันขึ้นมาอีกเดินมา มาอีกดูเช็ค มาอีกขึ้นมาอีกยืนให้มันได้เปรียบเห็นไหมเห็นลายไหมเนี่ย โอเคยืนให้ได้เปรียบพอเพื่อนได้บอล ยืนดูพื้นที่ว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงไหนที่ได้เปรียบเขาอะ ลูกเดียว เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เข้าจบเลย ขีมไม่ยิงอ่ะขีม กองหน้ายิงประตูหน่อย มาดิโอมทางมาดิ มาอีกมาอีกดึงออกมาทางมา มาทำชิ่งหน่อยยูพาขึ้นมา ให้เลยให้บอลทั้งบน โอ้ยากแล้วยากแล้ว โอเคทุ่มทุ่มทุ่ม น้ำหนักหน่อยยู อย่าลืมอย่าลืมทำไงเทิร์น ทางมาดิไม่ต้องวิ่งตัดแล้วบางจังหวะมันต้องวิ่งตัดก็ได้จี้เขาหาจี้เขาหาเปิดได้ไหม โอ้ เน้นหน่อยฮึบมาอีกทีฮึบให้เลยได้ไหมไปดิให้ไปไปจิ้วหาไปอีกแต่เข้าไปเปิด ขีมเสาแรกมันอยู่ข้างในมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ยิงประตูหรอก มาขึ้นมาขึ้นมาโอมให้ฝากบอลให้เร็วๆเทิร์น แต่เขาหา มุบหน่อย โอ้ ข้างหน้าไม่เคลื่อนที่เลยเพื่อนจะยิงไงอ่ะ เพื่อนเปิดไปแล้ว โอเค แก นะ